หลาย ๆ เหตุการณ์กำลังถาโถมฉุดรั้งเศรษฐกิจไทยนะคะลามไปถึงภาคการท่องเที่ยวที่เป็นความหวังรายได้ในปีนี้ การสู้รบชายแดนก็เป็นปัจจัยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนส่วนหนึ่งแล้ว ตอนนี้มีปัญหาใหม่มาเพิ่มอีกนะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะคะ ตอนนี้กำลังถูกตีแผ่ออกไป แล้วก็ลดความมั่นใจในการเดินทางมาไทยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าจะไปดูสื่อต่างชาติอย่าง Straits Times ค่ะ ก็พาดหัวนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย 2 คน บาดเจ็บสาหัสหลังจากที่ถูกวางเพลิงในกรุงเทพ พร้อมกับมีภาพไฟกำลังลุกไหม้ ผู้ประสบเหตุก็มีคลิปภาพแล้วก็เผยแพร่ผ่านทางอินสตาแกรมของสำนักข่าวด้วยนะคะ
หรือว่าจะเป็น South China Morning Post ก็เหมือนกันนะคะ เป็นสื่อของฮ่องกงเขาก็พาดหัวเหมือนกันนักท่องเที่ยวมาเลเซียถูกจุดไฟเผา แน่นอนสื่อชั้นนำของมาเลเซียอย่าง The Star ก็ด้วยค่ะนำเสนอข่าวนี้พร้อมกับคลิปภาพเหตุการณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากในมาเลเซียด้วยนะคะ
ขณะที่ชาวมาเลเซียส่วนหนึ่งค่ะแสดงความเห็นในโลกโซเชียลมีเดียหลายคนแสดงความกังวลเรื่องความปลอดภัย มีการเชิญชวนให้หยุดสนับสนุน หรือว่าเดินทางมาเที่ยวไทย แล้วก็กลับมาเที่ยวในประเทศของพวกเขาแทนนะคะ ขณะที่ส่วนหนึ่งก็มองว่าไทยไม่ปลอดภัยจากกระแสข่าวคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ นอกจากนี้ยังมีความเห็นของชาวมาเลเซียในโซเชียลมีเดียที่สะท้อนถึงความกังวลแบบเหมารวมทั้งประเทศ ไม่ใช่มองเพียงแค่สถานที่เกิดเหตุเพียงที่เดียวด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใจกลางกรุงค่ะคุณผู้ชมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างย่านราชดำริ ระหว่างที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินผ่านหน้าห้าง ผู้ก่อเหตุใช้ทินเนอร์สาดใส่ทั้งสองคนและจุดไฟ และผู้ก่อเหตุก็อ้างนะคะว่าทำไปเพราะเครียดจากการตกงานไม่มีรายได้จึงลงมือก่อเหตุค่ะ
ล่าสุดทางพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีเปิดเผยถึงอาการของนักท่องเที่ยวทั้งสองคนนะคะสำหรับผู้ชายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอาการคงที่แต่ยังอยู่ในห้อง ICU บาดแผลไฟไหม้อยู่ในระดับ 2 นะคะประมาณ 70% ของร่างกาย นักท่องเที่ยวหญิงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์บาดแผลไฟไหม้ยังอยู่ในระดับ 2 สื่อสารด้วยการเขียนได้ค่ะและแพทย์ลงความเห็นว่าทั้งสองคนอาจจะต้องใช้เวลาพักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุ 30 ปีนะคะ ไม่รู้จักกับผู้เสียหายมาก่อน ตำรวจนำตัวไปฝากขังในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น คัดค้านการประกันตัว เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง และไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ก็เกรงว่าจะหลบหนีนะคะ
ทีนี้มาดูการดูแลของไทยค่ะเมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวผู้ช่วยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงอุปทูตรักษาการของสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยก็ไปเยี่ยมไปติดตามอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะไปให้กำลังใจครอบครัวผู้บาดเจ็บนั่นเองนะคะแล้วก็ไปชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย รวมไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยายืนยันบอกว่าจะดูแลอย่างเต็มที่แต่ทีนี้ถึงจะบอกว่าดูแลอย่างเต็มที่
ค่ะ
แต่สิ่งที่สูญเสียไปนั่นก็คือความมั่นอกมั่นใจของการท่องเที่ยวการที่จะมาไทยของนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงระยะต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะดิฉันพูดคุยกับนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาที่ระบุว่าจากเหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวมาเลเซียเริ่มยกเลิกการเดินทางมาไทยซึ่งช่วงปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้าเป็นวันหยุดวันชาติมาเลเซียปกติจะมาเที่ยวไทยมากเป็นพิเศษนะคะผู้ประกอบการกังวลอย่างมากกับผลที่กำลังจะตามมาค่ะ
เราเคยมีบทเรียนจากนักท่องเที่ยวจีนแล้ว
อืม
ที่หายไปเพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัย
อือฮึ
แล้วตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนลดลงอย่างชัดเจน นะครับกลายเป็นนักท่องเที่ยวมาเล ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดกับนักท่องเที่ยวมาเลและมันซ้ำรอยอีก เราก็ คาดเดาอนาคตเลยได้เลยว่ามัน จะเป็นอย่างไรแล้วยิ่งสองกลุ่มหลักเราไปเนี่ยจะกระทบการท่องเที่ยวไทยมากๆอย่างแน่นอนโดยเฉพาะ พื้นที่ชายแดนที่เราพึ่งพิงนักท่องเที่ยวมาเลเซียเป็นหลักเราไม่ได้มีหลากหลายเหมือนอย่างกรุงเทพภูเก็ตอย่างนี้ครับอย่างทางใต้นี่ถ้ามาเลเซียหายนี่จบเลย
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยในสายตาโลกนะคะคือถ้ามาดูการจัดอันดับเนี่ยปีที่ผ่านมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จาก World Economic Forum เขาระบุเรื่องของตัวชี้วัดศักยภาพและก็ปัจจัยส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเดินทางของแต่ละประเทศปีที่แล้วปรากฏว่าถ้าเทียบแล้วดีที่สุดในเอเชียเลยก็คือญี่ปุ่นอยู่อันดับที่3นะคะของโลกรองลงมาคุณผู้ชมจะเห็นมีสิงคโปร์เกาหลีใต้อินโดนีเซียมาเลเซียทีนี้ถ้าถามว่าไทยอยู่ตรงไหนไทยอยู่อันดับที่47นู่นนะคะทีนี้ถ้าเจาะลึกลงไปถึงคะแนนนะคะไปตรวจสอบคะแนนมิติด้านความปลอดภัยในเอเชียปรากฏว่าประเทศที่คะแนนค่อนข้างดีถ้าเทียบกับในเอเชียนะคะก็คือเกาหลีใต้ค่ะ 6.3 ถัดมาก็จะเป็นจีนญี่ปุ่นมาเลเซีย คะแนนของไทยค่ะน้อยนิดไปสักนิดหนึ่งนะคะ 4.9 คะแนนนะคะตรงนี้แหละค่ะเป็นหัวข้อที่เรียกว่าฉุดคะแนนอันดับของไทยให้ร่วงลงมานะคะคุณศรีมาคะ
เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมจริงๆคือไทยเนี่ยเจอปัญหาหลายเรื่องนะคะทั้งการเมืองในประเทศนายกรัฐมนตรีตัวจริงหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มีความขัดแย้งไทยกัมพูชาด้วยนะคะหรือว่าแม้แต่การค้าโลกจากภาษีสหรัฐแล้วก็เจอภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบไปอีกนะคะ
ค่ะ ที่จริงก่อนหน้านี้เราก็เจอเรื่องความปลอดภัยที่นักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่สุดเนี่ยเขากังวลใจยังแก้ไม่ได้เลยนะคะนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยอันดับ2ก็มาเจอเหตุการณ์ในแบบนี้อีกนะคะภาครัฐไม่รู้ว่าตอนนี้จะพาไทยออกจากสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรเรื่องนี้เป็นความท้าทายจริงๆของช่วงเวลานี้ค่ะ